ยังไงกันแน่มดดำ คชาภาเคลียร์ชัดๆหลังสื่อตีข่าวเลิกเป็นพิธีกรรายการแฉ เมื่อคืนที่ผ่านมาทำเอาบรรดาเฟนคลับเนี่ยถึงกับช็อกเมื่อมดดำ คชาภาพูดในรายการแฉว่าจะยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉลงเพราะกำลังจะมีรายการใหม่จะหยุดงานหนึ่งเดือนเพราะขึ้นรายการใหม่จากนี้พิธีกรทุกคนก็ต้องช่วยกันทำหน่อยอันนี้จริงจะไปขึ้นรายการใหม่และอาจจะต้องยุติบทบาทจากรายการนี้เร็วๆนี้ และล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมมดดำก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเคลียร์ประเด็นหลายๆคนเข้าใจผิดว่า อ่านข่าวตัวเองยังตกใจเมื่อวานที่ทำอะไรลงไปมีคนโทรมาถามกันเยอะมากแต่เช้าเป็นบ้าจริงๆยอมรับว่าเบลอไปหมดตอนที่เข้ารายการตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดียอมรับว่าสับสนและบ้าไปหมดพูดอะไรยังไม่รู้ตัวเลยเป็นห่วงพ่อด้วยแต่รายการสดก็ต้องทำเหตุผลอาจจะอารมณ์ส่วนตัวปัญญาอ่อนมากๆขอโทษอีกครั้ง คือที่พยายามสื่อสารคืออยากไปดูแลพ่อตอนผ่าตัดเลยพูดว่าจะหยุดรายการ จริงๆไม่ได้คิดจะลาออกเลยไม่เคยคิดจะออกไปไหนเพราะอยู่กับรายการแฉมาตั้งแต่เป็นรายการวิทยุเล็กๆจนถึงวันนี้ยังไงขอโทษด้วยไม่เคยคิดจะไปไหนอยู่แล้วไม่ทำพิธีกรก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนอะไร และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ